อ๋อเขากลัวรถเครื่องเข้าเขากั้นมิดเลย ยังพอมีนักวิ่งบ้าง เมื่อก่อนไม่ค่อย แต่ว่าวันนี้เงียบนะ อาจจะเป็นเพราะวันอาทิตย์นะ คนเงียบ ตอนแรกกะไม่ได้กลับมานะ มาแวะ ตรงนู้นเหมือนเพิ่งสร้าง ฝั่งนู้นมี production นะครับ พรีเวดดิ้งแบบไม่รู้ อ๋อมีปิดแล้ว มีใครกล้าลงไปด้วยนั้น สงสัยมีเด็ก ต้องปิดเอาไว้ สูงเนี่ย อ๋อนี่ก็คือเขาเดี๋ยวเขาก็สูบน้ำลงตรงนี้นะ เห็นมีท่อแต่ไม่มีเครื่อง แต่ว่าแห้งแล้วไม่ได้เขาไม่ได้สูบน้ำนะครับแต่ว่ามีท่อไว้ เพียบเลย ช่วงนี้มีแดด จำไม่ได้นะครับว่ามีทางน้ำแบบนี้นะแต่ว่าจำได้ว่ามันมีทางทางเดินลงอะ อยู่ตรงไหนแล้วไม่รู้ น่าจะอยู่บริเวณตรงกลางๆนะครับผมทางเดินลง แต่คงไม่เดินไปขี้เกียจเดินเดี๋ยวก็มาวันนี้ก็มาแวะ ไม่มีอะไรเลยนะครับคนวิ่งก็ไม่ค่อยมี มีมาอยู่คนนึงอ๋อมันแดดมันร้อนด้วย ถ้าช่วงเย็นกว่านี้นะจะมีคนวิ่ง มี cafe บ้างอะไรบ้างฝั่งนู้นไม่แน่ใจ อ๋อน่าจะอีกไออีกเส้นหนึ่งแล้วก็ อ้อมมาได้ มีเลี้ยงวัวด้วย เสียงวัวมาถึงตรงนี้เลยครับ ใครอยากเติมวิตามินบีก็โอเค แต่ว่าร้อน เมื่อกี้นะครับพรีเวดดิ้งก็ตอนแรกนึกว่าคนไทยเอาไม่ใช่เขาพูดพม่านะฮะ ชาวเมียนมานะครับมาถ่ายพรีเวดดิ้ง บนไดอยู่ตรงไหนไม่รู้นะครับผม จำได้ว่าเหมือนมีบันไดลงไปข้างล่างแต่ไม่เห็นละ มันก็ชันพอสมควรนะครับแต่พอเดินได้ แต่หินเหมือนเขาดับดับไว้ครับมันเป็นแผ่นเป็นเป็นเรียบเรียบเรียบเป็นหินดำ โอ้วัววัวอยู่ตรงนู้นนะครับ มาตั้งแคมป์มาปิกนิก มาอะไรมาได้เลยอะแต่เสียอย่างเดียวนะครับผมมัน มันไม่ค่อยมีจัดงานนะเหมือนมีมั่งปะไม่จำไม่ได้เหมือนกันว่ามีจัดงานหรือเปล่านะ ตรงนู้นเสียงเครื่อง สูบน้ำ เสียงเครื่องสูบน้ำดังถึงตรงนี้เลย อ๋อหรือเขื่อน หรือเปล่า ไม่เคยไปสุดถึงตรงนู้นนะครับ แล้วก็มีรถอะไรไม่รู้ อ่าเดี๋ยวเรากลับไปเลยดีกว่า